พี่พร อ๋อ งั้นไงมาแล้ว ไปก่อนนะคะ ป่ะตัวเอง วันนี้กินอะไรดี
ไอ้แก่ เที่ยงแล้วแกตื่นหรือยัง มารับฉันไปกินข้าวด้วย แกกะจะนอนทั้งวันทั้งคืนเลยหรือไง มะเหมี่ยว เลิกงานแล้วเราไปเดินเล่นที่ตลาดนัดกันไหม
โอ๊ย ไม่ค่ะ หนูจะไปกับแฟน
ที่รัก
เอ้า แฟนหนูมาแล้ว ไปก่อนนะ
อะไรของพวกเธอนี่ เลิกงานก็มีแต่จะรีบกลับบ้าน
แฟนจะพาไปดูหนังค่ะพี่พร รีบไป เดี๋ยวไม่ทัน ไปก่อนนะ ป่ะที่รัก
ไอ้แก่ แกตื่นหรือยังเนี่ย ยายนิว
ค่ะเจ๊
แกทำไมไม่ติดราคา ฉันบอกกี่ครั้งแล้วทำไมไม่จำ
ขอโทษค่ะเจ๊
อันเท่าไหร่ไปดูมาสิ ฉันละเหนื่อยกับแกจริงๆ เลย
ขอโทษค่ะเจ๊ เดี๋ยวหนูดูราคาให้ สักครู่นะคะลูกค้า น้ำหอม Love Potion ขวดใหญ่ อ๋อ มาใหม่นี่เอง ปกติมีแต่ขวดเล็ก มิน่าล่ะเราเลยยังไม่ได้ติดราคา
รอแป๊บนึงนะคะลูกค้า ลูกน้องพี่มันก็เป็นแบบนี้แหละ ไม่ได้เรื่องสักอย่าง วันๆ หนึ่งมาทำงานเอาสมองมาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
เจ๊ร้านนี้ปากจัดจริงๆ ถ้าฉันเป็นลูกน้องนะ ฉันลาออกไปนานแล้ว
ยายนิว
ค่ะเจ๊
เห็นไหม แหกตาดูซิว่าพื้นมันเปื้อน
ขอโทษค่ะเจ๊ เดี๋ยวหนูรีบทำความสะอาดค่ะ
ทำงานแต่ละวันต้องให้บอกทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่รู้จักหัดคิดหัดทำเอง มาทำงานเอาสมองมาด้วย ไม่ใช่มาแต่ตัว
น้องพนักงานคนนี้ทนได้ยังไงตั้งหลายปี งานมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ไปหาทำ
เจ๊คะ พอดีว่ารอบนี้แม่หนูจะต้องไปให้คีโมอะค่ะ แต่ว่าตังค์หนูไม่พอ
เดี๋ยวเจ๊โอนให้
เจ๊คะ ทำไมโอนมาเยอะจังคะ
เออ เอาไปเลย ถือว่าเจ๊ช่วย เอาไปรักษาแม่
ตั้งแต่แม่หนูป่วยเจ๊ก็ช่วยหนูตลอดเลย หนูเกรงใจค่ะ แล้วไม่ว่าหนูจะมีปัญหาอะไร เจ๊ก็ช่วยหนูตลอด
โอ๊ย เจ๊มาลำนี้ลำไร ไปไป ปิดร้านไป เสียเวลา เวลาที่จะไปฟิตเนสแล้ว
แม่ครับ ผมกวาดช่วยครับ
ไม่ต้อง ไปนั่งพักไป เดี๋ยวก็ปวดหัวอีก
ผมอยากช่วย คุณช่วยชีวิตผมไว้ ให้ผมตอบแทนคุณบ้างนะครับ
โอ๊ย ปวดท้องจัง
คุณเป็นอะไรไหมครับ
สงสัยจะปวดท้องกระเพาะน่ะ
แล้วคุณยังไม่กินข้าวเหรอครับ เดี๋ยวผมไปซื้อข้าวให้ครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
คุณอย่าดื้อสิ เห็นไหม ไม่กินข้าว มันเป็นแบบนี้อ่ะ ผมไปซื้อข้าวให้นะ รอสักแป๊บนะ อ่ะ นิวครับ กินข้าวแล้วกินยานะ มียาให้ด้วย
ขอบคุณนะ คุณ พอได้แล้ว นั่งพักก่อน ทำตั้งแต่เช้าแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมทำได้อยู่ครับ คุณไปพักเถอะ ผมเป็นห่วง นิวทำอะไรอยู่ครับ
เรากำลังให้เพื่อนช่วยตามหาญาติให้คุณน่ะ
ไม่ต้องหรอกครับ
ทำไมคุณไม่อยากกลับบ้านเหรอ
ผมไม่อยากไปจากคุณหรอก
สมชาย ประกาศลงโซเชียลให้หมดเลยนะ ถ้าใครหาลูกชายฉันเจอ ฉันจะให้รางวัลอย่างงาม
ลมหนาวพัดผ่านมาหน้าก็เริ่มแห้งเป็นขุยทั้งแสบทั้งคัน ยิ่งจะทาแป้งแต่งหน้าไม่ต้องพูดถึงเป็นคราบไปเลยสิคะ แต่หลังจากที่รู้จักกับศรีจันทร์มอยเจอไรเซอร์ตัวนี้ปัญหาทุกอย่างก็จะหมดไป ช่วยให้หน้าชุ่มชื้นขึ้นดีมากๆ หน้าแห้งหน้าลอกคือหายหมด หลังจากใช้แล้วหน้าฟูฉ่ำน้ำดีมากๆ แบบนี้ต้องลองแล้วค่ะ ใครยังอยากไปต่อในหน้าหนาวกดตะกร้าเลยจ้า
คุณซื้ออะไรนี่
ก็มาเหมียวไง นี่คุณจำเมียตัวเองไม่ได้หรือไง
ฮะมะเหมียว โอ้ยปวดหัว โอ้ยปวดหัว
มิทีนมิทีน
ปวดหัว โอ้ย ที่นี่ที่ไหน เฮ้ย นี่บ้านเรานี่ เราจำทุกอย่างได้แล้ว
มิทีนฟื้นแล้วเหรอ
มะเหมียว
เธอจำเราได้แล้วเหรอ
จำได้ แล้วเราก็จำได้ด้วย เธอไม่รักเรา
เราขอโทษ
ไม่ต้องหรอก เราจะกลับไปหานิว
มิทีนอย่าทิ้งเราไปนะ เราขอโทษ
เราไม่รักเธอแล้ว เราจะไปหานิว
เราท้อง
ฮะ
เราท้องได้3 เดือนแล้ว เธอจะทิ้งเรากับลูกไปอย่างนั้นเหรอ
นิว
มิทีน เธอกลับมาหาเราแล้วใช่ไหม
เราขอโทษนะ เราต้องกลับไปหาดูแลครอบครัว
ไหนเธอบอกว่าจะไม่ลืมเราไง
มะเหมียวท้อง ลูกเราต้องมีพ่อ เธอก็ยังอยู่ในใจผมเสมอนะ
ขอบคุณมากนะที่เธอช่วยงานในร้านทุกอย่างเลยอะ
แค่นี้เอง ไม่อยากให้นิวเดี่ยเลย
ถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเธอจำอะไรขึ้นมาได้อะเธอจะยังอยู่ที่นี่ไหม
ผมจะจำอะไรได้ไม่สำคัญ ที่สำคัญสิ่งหนึ่ง ผมไม่ลืมนิวแน่นอน
ฮัลโหลชมพู่ ถ้าวันนั้นมิทีนมันไม่ได้ไปต่างจังหวัด แสดงว่ามันกลับไม่ได้ยินที่เราคุยกันนะสิ แล้วที่มันหายไปแสดงว่าเป็นเพราะเรื่องที่เราพูดแน่เลย แล้วเราจะทำยังไง มันจะตายไม่ได้นะ มันยังไม่เซ็นยกสมบัติให้เราเลย
มะเหมียวลูก
คุณแม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
มีข่าวดีแล้วลูก มีคนติดต่อมาว่าเจอมิทีนแล้ว ไปเราไปตามมิทีนกลับบ้านกันเถอะลูก เป็นอะไรลูก
โอ๊ยหนูรู้สึกวินหัวจะอ้วกค่ะแม่
นิว ตอนเย็นกินหมูกระทะกันไหม
กินหมูกระทะเดี๋ยวก็อ้วนเป็นหมูหรอก
ร้านนี่แหละที่เขาบอกว่าเจอมิทีน
แน่ใจเหรอคุณแม่
อืม
เป็นหมูแล้วเนี่ย แก้มเนี่ย
มิทีน
มิทีน
ลูก ลูกมาอยู่นี่ได้ยังไง รู้ไหมแม่เป็นห่วงแค่ไหน
มานี่เลย
พวกคุณเป็นใครครับ
นี่คือแม่เธอ ส่วนฉันก็คือเมียเธอไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนั่นนั่นไปแล้วไปแล้ว
อ้ายอีปูอีปูอ้ายอ้าย
อ๋อนิ้วนิ้วนิ้วจับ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  โอ
อ้าย้อีปูได้ตัวใหญ่เลย
เอาใส่ข้องเลยเอาใส่ของเลย โอ้ได้เยอะเลย เดี๋ยวตอนเย็นพี่จะมาป่นอีปูให้กิน อย่าลืมมาแบ่งไปกินนะ
จ้าทำแซ่บๆนะอ้าย
โอ้ยร้อนจังเลยเนี่ย มองไปทางไหนก็มีแต่ทุ่งนา
อ้ายบักหอยเชอรี่น้องอยากกินก้อยหอย
ขอโทษนะคะ โรงเรียนบ้านโนนหินแห่ไปทางไหนคะ ฉันชื่อมะเหมียว เป็นครูย้ายมาจากกรุงเทพค่ะ
ครูมะเมียว ให้ผมไปส่งก็ได้ครับ
อ้ายอ้ายอ้ายกลับมาก่อนไหนบอกจะไปจับอีปูไง นั่นอะไรซองสีม่วงๆมินเล่ primer ของเยคูนั่นแน่เลย
งัดทางงัดทางงัดทางงัด งัดทางงัดทางงัดทางงัดเนียวทำไมช่วงนี้หน้าใสอ่องต่องจังเลย สวยขึ้นนะเนี่ย ไปทำอะไรมา
ครีมของยายครูเนี่ยดีจริงๆเลย
เอ๊ะ เฮ้ย นี่ครีมอะไรซองสีม่วง มินเล่ primer ผิวเป๊ะ matte สนิท
เอาคืนมานะ
เอาจะไปไหน หยุดนะคนสวย ไม่ให้จับสิดีๆโห ขนาดเหี่ยเต็มหน้า ก็ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะ
นี่ไง เคล็ดลับความสวยของฉัน
เอ๊ะซองม่วงๆนี้คุ้นๆนะ6 เดือนแล้วนะที่คบกันมา ผมมีความสุขมากเลย ขอบคุณนะที่เข้ามาในชีวิตผม ผมรักครูมะเหมียวนะ
เราจะรักกันตลอดไป ฉันรักคุณนะคะ
นั่นค่ะคุณนายหนูเห็นครูมะเหมี่ยวนั่งอยู่กับผู้ชายตรงนั้นค่ะ
ผู้ชาย อกอีเป้นจะแตก
ครูมะเหมี่ยวมาหาผู้ชายที่นี่ประจำค่ะ
มาเมียว
คุณแม่
มะเหมี่ยว พรุ่งนี้ฉันจะลางานนะ
เธอจะไปไหนหรอ
พรุ่งนี้ฉันจะไปดูหนังกับแฟน
เจ๊จะให้ลาหรอ ช่วงนี้งานเยอะด้วยนะ
ฉันจะบอกเจ๊ว่าฉันไม่สบาย ฉันจะไปหาหมอ ถ้าเจ๊ถามเธอก็บอกแบบนี้นะ
อืม
มะเหมี่ยวได้คุยกับชมพู่ยัง
เรื่องอะไรคะเจ๊
ชมพู่ไลน์มาบอกว่าปวดหัวหนักมากจนหน้าบวมเลยนะ จนต้องไปหาหมอน่ะ
ฮะ ปวดหัวมากเลยเหรอคะ งั้นแสดงว่าชมพู่ก็ไม่ได้ไปดูหนังกับแฟนแล้วสิ
ที่รักเขาสั่งชุดมาใหม่ สวยไหม
แต่งตัวอะไรตลก
ไม่สวยหรอ
ไม่ แต่งหน้าเหมือนจะไปเล่นงิ้วเลย
ส่งพัสดุค่ะ
ขอบคุณครับ อันนี้สั่งอะไรนักหนา
มาสักทีรอตั้งนานรอบนี้ได้มาตั้งหลายซองเลย
คนไม่สวย กินยังไงมันก็ไม่สวยขึ้นมาหรอกเปลืองเงินเปล่าๆ
พี่พรคะ
อะไรคะเจ๊
นิวว่าจะเอาชุดนี้ให้พี่พรนะคะ พี่พรใส่ไหมคะ
เจ๊ใส่ก็สวยอยู่แล้วจะเอาให้พี่ทำไม
นิวใส่ไม่สวยหรอกค่ะ พี่โจ๊กเกอร์บอกว่ามันตลกอะ
ตลกตรงไหน
นะครับคุณต้าคานะมายังครับผม
อ๋อ เหลือซองเดียวค่ะ
เฮ้ยแย่จังงั้นเอาซองเดียวนี่แหละจ้ะ
ซองเดียวไปก่อนเนาะ
ผมจะซื้อไปให้แฟน เดี๋ยวมันจะสวยเหมือนแม่ค้าเลย
ขอบคุณนะคะ ไม่เคยมีใครชมว่าสวยเลยอะ
สวยขนาดนี้ไม่มีได้ไง กลับก่อนนะ นางฟ้า จุกู้
ก็เป็นอย่างนี้ไง พี่ก็ไม่อยากให้แต่งตัวสวย ไอ้คูต้าคาหน้านี่ก็เลิกกินได้แล้ว มันจะสวยเกินหน้าเกินตาเขาแล้วเนี่ย
ก็พี่บอกว่าหนูไม่สวยไม่ใช่เหรอ
สวย แต่ก็ไม่อยากให้แต่งตัวสวย และไม่อยากให้กินอันนี้ ยิ่งกินผิวยิ่งสวย พี่หึงจบไหม
พี่คะ มีครีมที่ทำให้หน้าขาวไหมคะ
แนะนำครีมตัวนี้เลยค่ะน้อง
โอ้ ตัวนี้เหรอ เคยใช้แล้วไม่เห็นผลเลย
น้องใช้นานไหมคะ
นานสิคะ ใช้ตั้งอาทิตย์หนึ่งก็ยังไม่เห็นขาวขึ้น
โอ้ยน้องคะ อาทิตย์หนึ่งไม่ได้เรียกว่านานเลยค่ะ มันต้องใช้อย่างน้อยประมาณเดือนสองเดือนถึงจะเห็นผล
โอ้ย ถ้าจะนานขนาดนั้นไม่ใช้หรอก มีตัวไหนที่ขาวไวๆไหม
น้อง พวกครีมที่ขาวเร็วๆน่ะมันมีสารทั้งนั้น ถ้าเลิกใช้อ่ะหน้าจะพังกว่าเดิมอีกนะ
มีสารเหรอ
ใช่ อันเนี้ยถึงจะเห็นผลช้าแต่ปลอดภัย ใช้อันนี้ดีกว่า
โอ๊ย ไม่เอาหรอก ขี้เกียจรอ มีสารก็เอามาเถอะที่มันขาวเร็วๆน่ะ
ที่นี่ไม่มีขายหรอกค่ะ งั้นน้องลองไปดูร้านอื่นนะคะ
โอ๊ย ไปดูร้านอื่นก็ได้ ใครเขาก็อยากขาวเร็วๆทั้งนั้นแหละ
หน้าพังมาแล้วอย่าหาว่าไม่เตือนนะ
ก็ตอนเธอถามว่าเราจะได้เป็นแฟนกันไหม อีกแล้วที่หนูทำให้พี่หวั่นไหว พี่คงจะอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับอยากโทรหาสักทีได้ไหมตอนไหนที่หนูมีเวลาก็คิดถึงนี่นาคิดถึงหนูที่
สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อเครื่องหนีบ 3 รุ่นนี้นะคะ จะได้รับใบประกันสินค้าจากบริษัท เงื่อนไขการรับประกันมีดังนี้ค่ะ ซ่อมฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเป็นระยะเวลา 1 ปีค่ะ ภายใน 7 วัน ถ้าสินค้ามีปัญหานะคะ บริษัทยินดีเปลี่ยนเครื่องใหม่ให้เลยค่ะ อาณาช็อปบึงกาฬเป็นตัวแทนจำหน่ายตรงของบริษัทซุปเปอร์วี ลูกค้าสามารถมั่นใจได้เลยค่ะ ว่าได้รับสินค้าที่เป็นของแท้ 100% เครื่องหนีบซุปเปอร์วีสำหรับร้านเสริมสวย พร้อมส่งแล้วนะคะ ทั้ง 3 รุ่นอยู่ที่ตะกร้าซ้ายมือค่ะ
You make me feel so good. That sugar rush, the adrenaline.
You make me feel understood. It's so sweet to have good time with my friends, yeah.
ใครเป็นเหมือนเราบ้าง ทำสีผมบ่อยจนผมเสีย และไม่กล้าหนีบผมเลย เพราะกลัวมันจะเสียขึ้นไปอีก แต่พอได้มาเจอเครื่องหนีบซูเปอร์วี คนผมเสียแบบเราก็ไม่กลัวการหนีบผมอีกเลย เพราะเครื่องหนีบรุ่นนี้แผ่นหนีบเขาเคลือบเซรามิกถนอมเส้นผม หนีบแล้วไม่ทำให้ผมแห้ง แต่กลับให้ความเงาสวยดูเป็นธรรมชาติ แล้วที่สำคัญเลยคือมันอยู่ทรงทั้งวัน หนีบแล้วอยู่ทรงตั้งแต่เช้ายันเย็น และใครที่ผมยาวแบบเราแนะนำเป็นไซส์ L เลยค่ะ ตัวนี้หนีบแป๊บเดียวตรงทั่วหัวเลย เห็นไหมทุกคน ถึงแม้ว่าผมเราจะเสีย แต่พอหนีบไปแล้วมันก็เงาสวยได้อยู่นะ เครื่องหนีบซูเปอร์วี SU กับ DD แตกต่างกันยังไง มองดูเผินๆ ก็แทบจะเหมือนกันมาก รุ่น DD กล่องสีน้ำตาลมีโลโก้รูปผู้หญิง กำลังไฟ 270 วัตต์ ปรับความร้อนได้ 4 ระดับ 160-220 องศา รุ่น SU กล่องสีม่วงมีโลโก้รูปปลา กำลังไฟ 300 วัตต์ ปรับความร้อนได้ 4 ระดับเหมือนกันค่ะ ขนาดเท่ากันและมีซี่ฟันเหมือนกันทั้งสองรุ่น รุ่น SU กล่องสีม่วงนิยมใช้ในร้านเสริมสวย เพราะวัสดุทนกว่า และสามารถเปิดใช้งานต่อเนื่องได้นาน ส่วนรุ่น DD กล่องสีน้ำตาลนิยมใช้งานเองที่บ้าน คุณภาพของแผ่นหนีบเหมือนกันทั้งสองรุ่น หนีบออกมาแล้วผมเงาตรงสวยอยู่ทรงทั้งวันเลยค่ะ เครื่องหนีบซูเปอร์วีรุ่นนาโน 9022 หน้าจอแสดงอุณหภูมิแบบดิจิตอล ปรับความร้อนได้ตั้งแต่ 120 ถึง 230 องศา